ครับผม จากกูเกษตรฮอร์โมนนะครับ กู้แล้วพี่น้อง 8-90 เดือนนะครับ 8-90 เดือน ก็ถือว่าโอเคครับ หัวใหญ่ดีอยู่ ดกอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ กู้แล้วครับผมเนาะ ตัวที่มีเป็นคลิปใบหยิกนะพี่น้อง นี่ครับ หน่อสีก็โอเคแล้วเนี่ย โอ้ 10 เดือน ดิ พ่นทางใบด้วยปุ๋ยหมักไปสามเทื่อนะครับ ฮองพื้นขี้ไก่ แล้วปีนี้ผ่านแล้ง เจอแล้งเนาะ โอเคนะครับผม ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเนาะ มันแล้ง แล้งนะครับ ตัวนี้ก็ฮองพื้นขี้ไก่บางๆ แล้วก็พ่นปุ๋ยหมักทางใบไปสามเทื่อเนาะ แล้วก็ปุ๋ยเกล็ด 0060 ไปนำหน่อยหนึ่งตอนพ่นปุ๋ยหมักนะครับ ครับผม นี่กู้แล้ว หัวก็มีน้ำหนักดีเนาะ ครับ หัวมันเต็มดีอยู่
แม่น
ครับ
ไม่ เขากันยายอันอาเจว่า โอ้ย มาหากินกับคน